งานวิจัยชี้ให้เห็นว่าแมวจะรู้สึกปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้น เมื่อเจ้าของอยู่ใกล้ และพวกเขาเครียดและวิตกกังวลเมื่อเจ้าของของพวกเขาหายไป ซึ่งในการทดลองนักวิทยาศาสตร์พาแมวและเจ้าของไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยเป็นระยะเวลาสั้นๆ หลังจากนั้นให้เจ้าของออกมา หลังจากเจ้าของออกจากห้องไปเพียง 2 นาที มันก็ทำให้แมวเครียด ซึ่งสิ่งนี้บ่งบอกว่าแมวมีความผูกพันกับเจ้าของอย่างมาก นอกจากนี้งานวิจัยยังชี้ว่าสายสัมพันธ์ระหว่างแมวกับเจ้าของนั้น คล้ายคลึงกับสายสัมพันธ์ระหว่างสุนัขกับเจ้าของ หรือแม้กระทั่งทารกกับมารดา แมวมองเห็นเจ้าของเป็นแหล่งที่มาของความสบายใจและความปลอดภัย นั่นหมายความว่าแมวคิดถึงคุณและพวกเขาก็รักคุณ ถึงแม้พวกเขาจะแสดงออกทางสีหน้าไม่ได้ สิ่งสำคัญคือแมวแต่ละตัวแตกต่างกัน น้องแมวบางตัวอาจรอคุณอยู่ที่หน้าประตูอย่างใจจดใจจ่อ ขณะที่บางตัวอาจแสดงอาการวิตก